คาถาท้าเวสุวรรณฉบับย่อตั้งจิตให้เป็นสมาธิแลลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบพระสามครั้งแลลึกถึงท้าเวสุวรรณตั้งนโมสามจบนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ นะโมตัสสะพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคาถาเทเวสุวรรณฉบับย่ออิติปิโสพระครวายมมะราชาโนเทเวสุวรรณโนมารณังส <ümüz> ุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสพระครวายมมะราชาโนเทเวสุวรรณโนมารณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิต so ิปิโสภะควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนเาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนเาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนเาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติป pues ิโสภควายมราชาโนทเวสุวรนโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายม,มาราชนโนทเวสุวรณวมมววรณมรณังสุขังอาหัางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายม,มาราชนโนทเวสุวรรณมรณังสุขังอาหัางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติป <irgendw carbono S 2> ิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติป wa, ิโสภะควายมราชานท้าเวสุวรรณโนมรณัง hey. สุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชานท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชานท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณมรณังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณมรณังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมาราชนโเทเวสุวรรณมรณังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรรโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรรโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมราชานุเทเวสุวรนโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมาราชนโนทเวสุวรรณนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิสโสภควายมราชาโน้ทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโน้ทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิต tense, ิปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายมราชนาโนทเวสุวรรณูมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชนาโนทเวสุวรรณูมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชนาโนทเวสุวรรณนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมมะราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนเทเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายม,มาราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายม,มาราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชนาโนทเวสุวรรณโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชนาโนทเวสุวรรณโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชนาวเทเวสุวรรณโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิต so ิป ah so ิโสภควายมมะราชาโนเาเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนเาเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนเาเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรนโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรโนมรณะนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณัง an สุขังอาหัางสุขตโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหัางสุขตโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหัางสุขตโตนะโมพุทธยายะ อิติปิโสภควายม,มาราชานโนทเวสุวรรณมรนังสุข,ขังอาหาังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายม,มาราชานโนทเวสุวรรณมรนังสุข,ขังอาหาังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายม,มาราชานโนทเวสุวรรณนมรนังสุขังอาหาังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิสโสภควายมาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหัางสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิสโสภควายมาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิสโสภควายมาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิสโสภะควายม,ม,าราาามราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธยายะอิติปิสโสภะควายม,ม,าราาาร cos, มราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธยายะอิติปิโสภะควายมราชโนเทเวสุวรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมราชาโนททเวสุวรนโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายม,มาราชโานทาเวสวุวรรณโนมระรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายม,มาราชโานทาเวสวุวรรณโนมระรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมราชโนทาเวสุวรรณโนมะรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมาราชาโนทาเวสุวรณโนมารังสุขังอาหังสุขโตโนะโมพุธทธายะ